สวัสดีครับ วันนี้ร้อนสุดๆนะ ที่สระแก้วโอ้โหร้อนมากเลย แล้วก็แมงหวี่เยอะด้วยนะ ที่สระแก้วนอนพักเที่ยงไม่ได้เลยอะ ร้อนมากนี่นะ ก็เดี๋ยวมาดูงานอ่า งานวันที่สองแล้วกัน ไอ้ครึ่งวันแรกไม่ต้องนับหรอกไม่ได้อะไรเลยเพราะไม่ได้รื้ออะไรเลยวันนี้วันที่สองนะช่วงเที่ยงๆนะ อ่าช่วงบ่ายบ่ายโมงแล้ว โหแต่แดดร้อนจริงเดี๋ยวต้องให้เจ้าของบ้านไปเอาเต็นท์มากางสักหลังนึงก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวตายแน่นอนนะเดี๋ยวตายในหน้าที่นะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูความคืบหน้าของอ่าเจ้าล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะ จะเปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์เป็นอ่าโรบอคอปสามร้อยนะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่า ผ่านไปแล้วสองวันเนี่ยผมได้อะไรบ้างนะไปดูพร้อมกันเลยครับ นี่นะ คานหน้าใส่เรียบร้อยนะกระปุกพวงมาลัยใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ คานหน้าของเจ้าสามร้อยเลยนะแหนบของเจ้าสามร้อยนะโรบอคอปนะ ใส่ไปทั้งชุดมีกันโคลงด้วยเห็นไหมเดี๋ยวพาดูด้านหน้าดีกว่า เอออ่านี่นะจะเห็นมีกันโคลงอะไรก็คือเราต้องใส่ไปทั้งชุดแบบนี้เลย นี่นะ ทุกอย่างงานผมบอกเลยผมการันตีผมได้สเปคแน่นอนนะ นี่นะ ดูเลย นะครับ นี่ กันโคลงเข้าเรียบร้อยแล้วนะ ก็ ทั้งเครื่องหน้าทั้งเครื่องหลังเอ่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกรูอะไรต่างๆก็เดี๋ยวเจาะเจาะไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะฮะ ดูได้เลย นี่นะคัสซีจะเหมือนกันนะ คัสซี อีซูร้อยเก้าห้าตัวนี้นะ หัวเป็นล็อกกี้นะเครื่องเป็นเอ่อ หก เอช อี นะ หก เอช อี ร้อยเก้าห้านี่เครื่องเกียร์เกียร์เป็น แซด เอฟ แบบนี้นะเป็นรถห้างแบบนี้เลย รื้อทิ้งหมดนะครับระบบภายในอยู่นู่นนะรื้อทิ้งหมดเลย นะหัวเครื่องเขาไม่ขายนะไม่ต้องถามนะหัวเครื่องเขาไม่ขาย เออ นี่คันหน้าใส่เรียบร้อย นะครับรูเจาะไว้แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายก็เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ประกอบวันนี้ได้พ่นสีแน่นอนเดี๋ยวจะพ่นสีวันนี้แหละ นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวจะพ่นสีเดี๋ยวผมใส่อะไรอีกนิดๆหน่อยๆก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่า จะต้องมีอะไรใส่ที่มันยากๆไว้ก่อนนะฮะ คัสซีก็ดูลักษณะคัสซีนะมันจะตรงหน้าของคัสซี ถ้าสองเจ็ดจะใหญ่กว่านะ ถ้าสองเจ็ดจะใหญ่กว่านะ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ร้อยเก้าห้ามันก็จะอยู่ประมาณ อ่าประมาณ เอ่อ เก้านิ้วประมาณประมาณเก้านิ้วครึ่งนะนี่ ประมาณเก้านิ้วครึ่ง นะถ้าเป็นสองเจ็ด ตกเกือบสิบนิ้วมั้ง สิบสามนิ้วถ้าเป็นสองเจ็ดสิบสามนิ้วนะ อันนี้เก้านิ้วครึ่ง แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้คัสซีที่มากับเจ้าสามร้อยนะ วัด เก้านิ้วครึ่งเท่ากันนะ เห็นไหม มันจะเท่ากันเลย แต่ว่า เอามาแล้วเนี่ย มันใส่เขาถามว่าเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยมันใส่ได้เลยไม่ใช่นะครับต้องทำนะ คำว่าไม่ได้ทำคือไม่ต้องถ่างคัสซีคัสซีมันกว้างเท่ากัน ความกว้างจะเท่ากันแต่ว่ารู จุดยึดแท่นเครื่องระบบลม นะ ต้องทำใหม่วางใหม่หมดนะครับ ทำใหม่วางใหม่หมดเลย นะอ่าอันนี้เดี๋ยวแจ้งมาเอาไว้เป็นแนวทางเผื่อลูกค้าเป็นแนวทางนะ ระบบลมต้องวายทำใหม่ทำใหม่ทั้งหมดนะ แท่นเครื่องก็ต้องใช้ของมันทั้งหมดของที่มากับชุดใหม่กับเครื่องหวยเคนี้ ทำใหม่เจาะใหม่หา center ใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่นี่คือเป็นเครื่องหวยเคนะ จะมาเป็นแบบนี้นะฮะ มาแบบนี้เลย ก็ กระปุกพวงมาลัยก็ใส่เรียบร้อยแล้วนี่ของเจ้าสามร้อยเลยนี่ รูต้องเจาะใหม่หมดนะรูเจาะใหม่หมด อ่า รูเจาะใหม่หมดเลยนะครับ
เดี๋ยวให้บอยมันตัดให้กันได้เดี๋ยวเพิ่งใส่เด้อ
รูเจาะใหม่หมดเรียบร้อย
ไอเนี่ยให้บอยมันตัด
แล้วเดี๋ยววันนี้เตรียมจะพ่นสีแล้วแล้วก็เดี๋ยว อ่าดูว่าจะได้พ่นวันวันนี้ได้พ่นแน่นอนน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะ แล้วก็มีข่าวดีจะบอก เอฟ ซี ทุกท่านนะ มีข่าวดีจะบอก เดี๋ยวมีข่าวดีจะบอกเพราะว่าที่นี่เขาให้ทำอีกคันหนึ่งนะพอดีเขาบอกผมมาแล้วก็ขอ ขออีกสักสามสี่วัน
เจ้าของพื้นที่ขออนุญาตก่อนนะ
เจ้าของเจ้าของบอกว่าขอขออีกคันหนึ่งก็เลยตกลงกันว่าอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะทำให้อีกคันหนึ่งนะ คันนั้นเป็นซีรีส์เจ็ดร้อย รถเป็นฮีโน่อ่าสาม เอช อ่าเป็น สอง เค เป็น สอง เค เป็น สอง เค นะที่เดียวกันที่นี่นะท่าเกษมนะท่าเกษมอำเภอเมืองนะครับตำบลท่าเกษมบ้านท่าเกษมนะ อ่า ท่าเกษมนะ ก็ ต้องทำอีกคันหนึ่งเสร็จนี้แล้วก็จะเข้าไปแถวกิ่งแก้วนะกิ่งแก้วเสร็จจากกิ่งแก้วแล้วจะขึ้นลำปางนะเพราะว่าลำปางของเดือนของเดือนหน้านี้ผมดูเรียบร้อยแล้ว เออ ขึ้นลำปางก่อนแล้วก็ไล่มากำแพงเพชร นะฮะกำแพงเพชรสุพรรณบุรี เสร็จแล้วค่อยขึ้นอีสานเลยทีเดียวนะต้องแจ้งคิวไว้อย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอชมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม